อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kalingk วันนี้เรามาอยู่กับการเปิดแพ็คเวอร์จิลฟันได Big Time แล้วก็เบริงแฮม Big ไอเบริงแฮม Showtime แฟรงกี้เดยอง Showtime ID ที่ 3 กับ ID ของคุณกันกันครับ วันนี้ก็เช่นเคยใครที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอให้คุณการดวงดีนะ ID นี้คือ ดวงดีนะ รอบก่อนเปิดให้ไปประมาณ10,000ทองได้ประมาณ 5 ตัวมั้ง Showtime ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ Showtime ประมาณ 5 ตัวมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอครั้งนี้พี่เขาก็เลยบอกว่า ขอมาย้ำกับ kalingk หน่อยเผื่อดวงดีเหมือนเดิม จัดไป 900 ทองแรก ปรุมปุ้มปุ้ม โอ้โห ส่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ส่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เปิดหัวมาเสื้อแดงครับ แอตมาดริดครับ โอ้โห ซอรอสครับ ซอรอส ซอรงซอรอสว่ะ <coughs> เอาดีๆ ดูทีมได้ไหมพี่ดูได้ครับ ต้องให้แฟนพี่เปิดแฟนพี่ยังไม่เลิกงานเลย ลั่นไป สูตรดิพี่ สูตรอีกแล้วเหรอ พอกดสูตรก็บอกลำอีกวิ
PRX ดูทีมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวดูให้นะแป๊บนึงนะวัยรุ่นนะขอรั่นๆให้มันจบ2ที ต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยเปล่า ต้องใส่ด้วยเหรอ โอ้โหการไฮไลท์มาว่ะ ใส่ก็ใส่ไปเสื้อลิเวอร์ว่าจะไม่ใส่แล้วนะวันนี้อุตส่าห์เก็บไว้ใช้ใส่ตอนก่อนนอน เสื้อแดงมาอีกแล้วว่ะเหมือนจะเป็นแบบเหมือนแบบเสื้อแดงแรงฤทธิ์หรือเปล่า <coughs> ใส่เสื้อลีเวอร์แล้ว ครับหน่อยตัวมันเล็ก มา ลีเวอร์ขนาดนี้แหละต้องเปิดเพลงวะ ต้องเปิดเพลงสงครามส่งด่วนละ ขอหน่อยวะ เอาหน่อย เหมากี่คนละพี่ไม่ครับ ID ล่าสุด8 8 8 80ตัวเองครับ ลั่น นี่คือ
ดูทีมครับนูต04
เวอร์จิลฟานได Big Time พร้อมกับเบลลิงแฮมหลังคาดำ จงมาสถิตอยู่ใน ID คุณการหน้าเดี๋ยวนี้ รั่นๆไป จบครับครั้งนี้แสงสีดำครับ น้องๆ เอ้ยโอ้โหเพลงมาเสื้อมาแต่ว่าสีแสงมาจบที่ฟานไดไปเสื้อแดงมาให้มันจบๆไป เฮ้ย เฮ้ย เว้ย เวอร์เอา เวอร์เฮ้ยเอาคุณการว่าไงคุณการว่าไงไอ้คิงมันมือทองไหม ไอดีนี้แม่งถูกโฉลกกับพี่ว่ะหลายครั้งแล้ว จบเลยเป็นไง สุดไหมคุณการเจ้าของไอดีบอกจบเลยจบเลยโอ้โห เอาดี เอาเหลือง เป็นไง โอ้โหจบครับ จบนะประมาณกี่ตัว30ตัวฟันได้ตัวเดียวต่อไหม ผมนี่ทองหมดกว่าจะออกใช่หรอทำไมของผมไม่เป็นแบบนี้ กองหน้าต่อเหรอกองหน้าต่อเหรออาเดียโน่เหรอ ต่อไหมต่อไหมอาเดียโน่เหรอ ปกติคิงต้องเหมานะวันนี้ดวงดีจัดฮะน้องน้องผิดคนแล้วครับ จัดเอ้ยโอ้โหแล้ว2แพ็คติดอะแล้วพี่มันแบบ เวลาพี่กด2แพ็คติดแล้วมันบารมีมันเพิ่มไง จัดไป พูมาอีกรอบเลยไป ขอให้คุณการได้จับอาเดียโนโรเบโตบาโจด้วยเถิด นี่แหละ ลั่นไป หัวแถวที่คุณต้องการโรเบโตบาโจครับ อะ ได้ครบแล้วหรอแม่ไอดีเขาโฮเยอะแล้วไง โฮ player เยอะแล้วเขาเลยพอนะครับเขาเลยมาเอาฟานไดตัวเดียวก็พอเฮ้ยแต่ถูกชาโลกับเสื้อสีแดงว่ะวันนี้ เฮ้ยเสื้อสีแดงออกบ่อยว่ะ ขอลั่นอีกทีไปขอลั่น100ทองหนึ่งทีไป หล่อเลยกระเทยบอกรู้ว่าแล้ว เริ่มจะท้ายแถวแล้วน้อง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 มันเพิ่งเปิดหัวมันเพิ่งเปิดหัวแพ็คนี้ มันเพิ่งเปิดหัวแพ็คนี้ไป แพ็คนี้ไม่มีเสื้อแดงอ่ะปัญหาหลักใช่ ขอลั่นลั่น ขอลั่นลั่นหลังคาดำอาเดียโนบัตโจเจอหลาดปรีเก้ครับจบ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เชียว เฮ้ย อาเชียว เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย เวอร์คิงเวอร์ คิงเวอร์ คิงเวอร์เกิน เวอร์แล้วเป็นหัวแถวแล้ว เป็นหัวแถวแถวแล้วแบบนี้อาเดียโนหรือว่าปีเก้แค่นั้นแหละถ้ายิงอีกอุ้ย เวอร์ เวอร์ จบ คุณการว่าไงครับ <coughs> คุณการว่าไงครับ พอจะแบบเป็นแบบน้องรักคุณการได้ไหมคุณคนชื่อคิงคนเนี้ยอย่าบอกว่าปีเก้มาอยู่นี่ฮานะ เชี่ย เกินไปทองเหลือด้วย12,800ทองได้อุ้ยตัวนี้เปิดไปประมาณ20ตัวได้2ตัวแล้วก็ตัวนี้เปิดไป30ตัวได้ฟานไดมาตัวหนึ่ง มันก็เวอร์ไปอ่ะน่ะ เหลือไม่เปิดอีกอ่ะโอ้โหรวมทั้งหมดเปิดไปประมาณ 6,000 ทองได้ฟานไดมา1ตัวได้บัตโจได้อาเดียโนมาโอ้โห3ตัว top นะครับ 6,000 ทองนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับคำพูดคำจาไหนไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับผม